ใส่ถัง
ได้ถังน้ำมนต์ให้เนี่ย โอ้ยเยี่ยมงัดกันมาแล้ววะ19 20
อันนี้มีคิวที่อะไรบ้างอ่ะ
ไอ้วันนั้นใครอ๋อยาพันคออยู่
แล้ว ฮะ เลขที่อะไร ลงข้างล่างเลยครับเฉพาะคนที่เรียกเท่านั้นฮะ
มึงนอนกับผีมากี่ปีแล้ว
ลงข้างล่างก่อนครับ
มึงนอนกับผีมา2 ปีมึงเด้ากับผีมา2 ปีแล้วนะไอสัตว์มึงก็จะแบบดูแบบ หน้าตาหมองคล้ำทำเหี้ยอะไรก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ มึงนอนกับผีไง
เอาน้ำลงไปด้วยจ้ะ
ใช่ป่ะ มึงไม่รู้แล้วไงว่ามึงนอนกับผีเนี่ยให้หอกหัก
ก็รู้อยู่แต่ว่ามันหาไม่รู้จะไปหาที่ไหน
เหรอ
เจอในเฟซอ่ะ
มาหากูเลย
ฮะ
ก็ทักอยู่
ฮะ
มาเจ้าโอ ถอดแมสออกเลยมึงเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย เอาไปตังค์ไม่ต้องให้กูหรอกอีห่ามึงเอาไปขายต้มโอยิ่งไม่ดีอยู่
พี่เอาลงไปด้วยพี่
เก็บไว้ไม่เอา ค่ารถ คนละ100ไอ้เหี้ย มึงนี่ดื้ออีกเดี๋ยวถีบหน้าหายเลยฮะนี่ มาเนี่ยเดี๋ยวจะถีบผีแล้วอันนี้ผัวสุดที่เลิฟเนี่ยไอสัตว์เตรียมมาแล้วใช้แม่งจนสึกเลยฮะคาถากู8 นิ้ว เหมือนพระ แล้วเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวทำเทียนเอาให้มันอาบน้ำกันเทียนมา4 เล่ม
ผ้าที่รถพี่ เอาสีขาว
แล้วมึงไปแทงหวยซะ ถ้าถูกหวยก็นะ
ไม่หนูเล่นทุกวันแต่วันที่1 กับ 16 ก็เล่นไม่ได้
เรียนทุกวัน
โถไอสัตว์หวยเล่นทุกวันไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ได้ 1,400นั่งอยู่ตรงเนี้ย
มึงเลย เมื่อกี้ได้1,400ด้วยแม่ไอสัตว์นะมึงนี่ได้1,400เอ้ย เอาพัดลมมาปิด
แต่วันที่1กับ 16 มันไม่ให้หนูเล่น
พัดลมมา
งวดที่แล้วหนูเห็น5709อ่ะ3ตัวเลยไม่ให้เล่น
อาจารย์อีกท่าน หลบข้างใน
เฮ้ยปิดพัดลมอีกตัวหนึ่งหน่อยปิดพัดลมหน่อยแป๊บนึง
โอ้โหเจ็บ
อะไร ไล่ผีทำ
ขาไม่เจ็บแต่ขาไม่เจ็บไม่หายเลย
ขาไม่เจ็บเลยนะ หายเลยใช่ไหม
หายเลยเมื่อคืนนอนไม่ได้เลย
ก็จบไงเหี้ยมึงมีผีอยู่ในตัวยิบหายมันก็เจ็บสิ มันมาเกาะมาแกะมาเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าเหี้ยชิบหาย
10 กว่าปีแล้ว
หัวมึงก็นอนกับผีมาตั้ง2 ปีทำเหี้ยอะไรแม่งก็ไม่ดีหรอกอยู่กับผีเนี่ย ไป
อาบในห้องน้ำเลยใช่ไหม
อาบน้ำเลยเปิดเติมให้เต็มโอเคมาไข่ลวกแล้ว
ใส่ชุดเสื้อผ้าเดิมได้ใช่ไหมคะ
ได้เฮ้ยมันก็ถอดเสื้อผ้าดิอีหอกหัก
รู้แล้ว
เอาเปิดพัดลมหน่อยกูร้อน แป๊บนึงดูกูขอโดบไข่มึงก่อน
เดี๋ยว อันนี้ผมย้อน5 6 7
เริ่มมันแล้วเนี่ย
เตรียมกระป๋อง
วันนี้ไม่ถึง100 คิวใช่ไหม ดีนะเปลือกไข่อยู่ก้น ขวดน้ำเปล่าขวดนึง น้ำเย็นโอเค เอาวันกูมีเล่มใหม่มาวันนี้กูมีเล่มใหม่มาแล้วใหญ่กว่าเดิมด้วยมึง ถ้ามึงยังอยู่มึงจะได้แดกแต่ถ้าเกิดมึงไปมึงจะไม่ได้กิน อันนี้อีหอกหัก ฮะ ฮะ อะไรอีห่า มึงจะแดกใหญ่หรือแดกเล็ก กูจะให้ผัวมึงตีด้วยอีห่าเดี๋ยวมึงเจอมึงจะไปดีๆแล้วมึงจะสู้ อะไร มึงจะไปดีๆมึงจะสู้ อะไร มึงจะไปดีมึงจะสู้กูไหมอีห่า
น่ากลัว
อะไร
น่ากลัว
น่ากลัวเลยมึงจะไปดีๆมึงจะสู้อะ ไปชิบหาย ออกไม่ออก ไปเถอะ มึงจะอยู่ทำหอกหักเพราะแสงคอเงาทำไมฮะ หรือจะลองเล่มใหญ่โอ้ยไปเถอะ ไปเถอะเอ้ย เวลาในสัก 9:11 น.เฮ้ย ไปเถอะ
โอ๊ย
โอ้โหอีสัตว์เสียงดัง
กูไม่เอาแล้วกูร้อน
ออกสิ ร้อนก็ออกสิหอกหัก
โอ๊ย
ไปเลยไอ้ผี ยังไม่ตายกับหมอผีเนี่ยไอ้สัตว์กูนึกว่าตายห่าแล้วนะ
มันไม่ได้ตายที่หนึ่งไม่อยากเป็นทาสมันแล้วไม่อยากเป็นทาสมันแล้ว มันไม่ตายที่ไม่อยากเป็นทาสมันแล้ว โอ๊ยไม่อยากทำกันแล้วไม่อยากทำแล้วไม่อยากทำแล้ว
เอ้ย เอาไงมึงไอ้ห่ากู
ทำไม โอ๊ย
ไปไป เอา
ออกไปก็โดนมันเคียนออกไปก็โดนมันเคียนเราหนีมันไม่ได้
อุ้ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกู
ช่วยเราด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เหรอออกไปนะ
อาจารย์ช่วย
ไม่สู้นะถามก่อนสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ลองจะลองหรือเปล่า
เฮ้
เฮ้ยอีห่านี่เอาไง เฮ้ยเอาไงมึง
ย โอ้ย มึงอย่าสวดมากูไม่สู้เขามึงอย่าสวดกูไม่สู้เขา
โอ้ยอีเอ้ย
มึงอย่าสวดมากูไม่สู้กูไม่เอา กูกลัวยักษ์กูกลัวยักษ์เฮ้ยมึงอย่า
เออ เอ้ย
ไม่ได้
อีห่าหัวสุดที่เลิฟขอสักทีครับมึงอีห่าเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ขอ เวสะภุสะเวสะภุสะ แน่น สัก ไงสักก็ แน่น แน่นนะคราวนี้แน่นนะจับหน่อยดิสัก มาจับหน่อยใครก็ได้มาเร็วเร็วมันโดนเนี่ยมาช่วยหน่อยฮะ มาทีนี้มาช่วยหน่อย แน่นแน่นแน่นเต็มเต็มพิกัดนะคนละข้างมามึง แน่นเต็มพิกัดสักขะทาวุธทางไง สักขะทาวุธทางไง สักขะทาวุธทางยี่หอหัก สักขะทาวุธทางไป สักขะทาวุธทางเดี๋ยวกูจะให้ผัวมึงตีด้วยมึง สักขะทาวุธทางไอสัตว์ยอมง่ายจังวะ ขะทาวุธทางนี้ยัง
มันจะเรียกนายมาแล้วมั้ง
สักขะ
เรียกนายมาเองเลย เรียกมาเลยมันได้รู้
สักขะ ทาวุธทางเดี๋ยวมึงเจอนิ้วเพชรผัวมึงสักขะ
เนี่ยมันผักฟันลากคงแล้วฟันมันผักกันเลยแหละ
ได้สักขะ ทรมานเขาออกสิฮะ มึงจะอยู่ทำไม ฮะ เอาไงเอาไงเอาไง
ไม่เอามึงอย่าสวดมากูกลัวไม่เอากูไม่สู้เขาอย่าสวด
ไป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 เหี้ยไปไป
กูสู้เขาไม่ได้
ไป
กูสู้เขาไม่ได้มึงอย่าสวดมากูสู้เขาไม่ได้กูกลัว
ไป ไป
กูกลัวยากูไม่เอาแล้ว
ไปเหี้ย สักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังโอ้โหเว้ย สักขะทาวุธทังโอ้โหเว้ย เอาไง เร็วไอ้เหี้ยออกเลยออกไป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 หมดก็ได้จะ ออกไปหมดมีตัวหลุดไปให้หมดหมด ออกไป ไปสักขะทาวุธทังสักขะทาวุธทังเวสะภุสะไปเลยไอ้เหี้ยอะไรชื่ออะไร
เท้า
ไอ้เท้า โอมพระผุยพระพายพระสหาย ผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอานะพระยามนของกูนี้นะพัดเอาคำว่าเวสะภุสะนะให้ไปสู่ไอ้หมอผีที่ชื่อไอ้เท้านะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเครียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะ โอมสวะสวะหายไปเท้ามึง ออก ไปเลยมึงหาย ไอ้อะไรมึง อะไรมึงออกมา อะไร แน่เจอเคสมึงแล้วกูสยอง ยังไง
ตอนนี้นะให้อาจารย์เหยียบไหม ปากเลยเหยียบอยู่ไหนเหยียบที่มันเสื่อมให้หมดเลย
เอา
ที่มันเนี่ยมันผักคอไว้เนี่ย
เอาไง
เหยียบเสื่อมให้หมดเลย
ไป
มีเวลามานั่งผักนั่งคอเลยแบบลากฟันลายฟัน
เอา ผัวมึงก็ดีมากเลยนี่ฮะมีเรื่องอะไรกับเขาเนี่ยไอชิบหาย ไอ อะไรคออีกไอ้ห่าเอ้ย ตีทีเดียวแม่งให้ตายห่าเลยไม่จะได้จบเลย ไอ้ห่า ไหนหมด ฮะ ไอสัตว์ขาอีกเฮีย ไอ้นี่บอกกูมาสักไอสัตว์กูต้องมาจับขาแล้ว ไง เนี่ยแหละเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งมันอึดจริงไหม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห มึง ออกไปให้หมดเลยมึงไอสัตว์พวกผีเนี่ยนะ ทลายให้หมดเลยเนี่ยเอา อะไร กลัวก็ออก
ไม่สู้ไม่สู้
ไม่สู้ก็ไปเลยหลุดให้หมดเลยออกไป ออกไปออกไปเลยออกไปออกไป
ไม่เอาแล้ว
ออกไปเลยออกไป
เอาออกว่าจะส่งผมไปเกิดด้วย
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเขาแล้ว
ไปเกิดนะ
เกิด
เกิดแน่นะ เออเอาจุดประคองมาอีกสัตว์เกิดก็เกิดไอ้ชิบหาย กู แม่มันต้องยอมแพ้กันอย่างเงี้ยแหละถึงจะมัน เฮ้ย ไอ้ใกล้มึงหอกหักเนี่ยแหละน้ำเนี่ยเอามานี่ มา ไอ้ผีปีศาจต่างๆนะมึงนะเอาบุญไปแล้วกันนะบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการของพ่อมดหมอผีนะไปเกิด หลุดพ้นนะ หลุดพ้นจากพันธนาการพันธนังของพ่อมดหมอผีนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์นะเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะ
รอเวลานี้มานานแล้วกูไม่เป็นทาสมึงแล้ว
เอา ไปนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากท่านดูเสกขอบคุณมากเทวดาเทวดาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอรอเวลานี้มานานแล้ว
จะได้ไป
โอ้ยหลุดพ้นจากไอ้กูไม่เป็นทาสมึงแล้ว
โอ้ยเฮียหูสัตว์มาแรงไปวางเฮ้ยกู เวรนะแท้ แหม ไปมึงพาเมียไปอาบน้ำมนต์นี่ฮะมาไวไปไววันนี้ถือว่า ใช้ได้เช็ดก่อน แผนกเช็ด งงไงฮะนั่งดูกัน เอาไปเอาไม่ให้เอาถังอาบน้ำไง อาบน้ำ อะไรนะอาบไป